ว่าเราจะต้องตั้งใจปฏิบัติตัว ตามแบบอย่างพระองค์ ทำตัวให้ดีจะทำอะไรไม่ดีอุ้ยห้อยพระอยู่อายพระไม่กล้าทำ
อืม
ถ้าอย่างนี้แล้วก็โอเค
ครับ
ถือว่าห้อยพระถูกหลักนี่คือหัวใจการห้อยพระเหมือนกับพกพระติดตัวจะทำอะไรปั๊บเนี่ยโกรธขึ้นมาอยากจะไปตุ้ยกับเขาแล้วเนี่ยพอเห็นพระในมือโอ้ไม่ได้
อื
เราชาวพุทธทำอย่างนี้ก็ผิดศีลสิ
ม ครับ
ค่ะ
ถ้าห้อยพระอย่างนี้ถูกหลักแต่ถ้าเกิดกำลังโกรธขึ้นมาเขามากๆนะพอเห็นพระปุ๊บโอ้พระองค์นี้หนังเหนียวแน่ลุยเลย
<chuckles>
<laughs> ถ้าอย่างนี้แล้วก็ผิดหลัก
ครับ
ค่ะ
ทำให้มั่นใจแล้วไปทำสิ่งที่ผิดศีลผิดธรรมผิดหลัก
ค่ะ
อืม
ถ้าหากว่าระลึกถึงพระพุทธเจ้า ทำให้เกิดกำลังใจทำสิ่งดีๆถูกหลัก
ครับ
อืม
ถ้าห้อยแล้วไปทำสิ่งไม่ดีผิดหลัก
ถูกหลัก
ให้จำนี้ไว้ก่อนกันแล้วกันนะ
ค่ะ
คราวนี้มาถึงตรงนี้ต่อว่า แล้วที่ว่าศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมีจริงไหม
อืม
ดูตรงนี้ดีๆนะ
ครับ
ว่า ถ้า พระภิกษุสงฆ์ผู้สร้างเนี่ยเป็นผู้ที่มีคุณวิเศษ จริงๆคือเป็นผู้ที่ตั้งใจประพฤติดีปฏิบัติชอบจนกระทั่ง บรรลุธรรมจริงๆเนี่ยมันก็มีผล
ครับ
มีผล งั้นพระเครื่องเนี่ยที่ว่าศักดิ์สิทธิ์เนี่ยก็มีจริง
อืม
ยกตัวอย่างเช่นพระของขวัญรุ่นหนึ่ง ที่ พระเดชพระคุณหลวงปู่ปากน้ำท่านสร้างขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
แล้วให้ผู้ที่ปฏิบัติธรรม ทำวิชาได้เข้าถึงธรรมกายทำวิชาได้ ทำความศักดิ์สิทธิ์ให้ตลอดให้เกิดขึ้นตลอดพรรษาสามเดือนเนี่ยอันนี้ก็มีผลจริงๆ
อืม ครับ พระอาจารย์ครับ มีคำถามหนึ่งของคุณผู้ชมทางบ้าน เรื่องของการสักยันต์ อ่าอันนี้หลายคนก็คงจะได้เห็นกันมาแล้วนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็ตามแต่สื่อต่างๆก็มีการออกให้เห็นเหมือนกัน แต่ว่าความเชื่อเนี่ยก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาสักเนี่ยเพราะอะไร เพราะแต่ละที่แต่ละสำนักก็ต่างกันเหมือนกัน อันนี้การทำแบบนี้เนี่ยมันเหมือนกับสมัยโบราณยังไงบ้างครับ ถ้า ถ้ายุคปัจจุบันเนี่ยครับ
เจริญพร คือ ก็คงเป็นความเห่อตามๆกันมาถ้าเกิดมองใกล้ๆนะ
ครับ
ว่าเอ๊ะเห็นคนอื่นเขาสักมันแสดงถึงความเป็นชายชาตรี
อืม
รู้สึกกำลังเด็กๆเห็นเขาสักยันต์แล้วดูขึงขังเป็นชายชาตรีไปสักกับเขามั่งเนี่ย
ครับ
แต่ถ้าเกิดถามว่าวิบากกรรมเกิดจากอะไร
อืม
คนที่สักยันต์นะ มันเกิดจากว่าภพในอดีตนะ ทำความสกปรกเลอะเทอะให้เกิดขึ้น กับวัดวาอารามบ้าง
อ๋อเหรอฮะ
อ๋อ
สถานที่สาธารณะเช่นเอาสีไปพ่นตามกำแพงวัดตามกำแพงทางเดินตามอะไรต่างๆนานาเนี่ยไปทำความเลอะเทอะไว้อย่างนั้นปั๊บพอชาตินี้สิ่งเลอะเทอะมันเลยติดตัว
อืม อืม
กรรมทำให้พอใจรู้สึกว่าเออมีใครมาทำอะไรเลอะเทอะบนตัวแล้วดูมันสวยดี
ครับ
มันเกิดความพอใจขึ้นมาอย่างนั้น
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ไม่ได้สักแสดงว่าไม่มีวิบากกรรมเรื่องนี้อย่าไปสักเลยนะ
อ๋อเหรอฮะ
<chuckles>
คือมันมีสองด้านครับ ด้านหนึ่งเป็นแฟชั่นที่มันมาจากต่างประเทศ หลายคนก็มักจะไปทำกัน อาจจะเป็นรูปลายน่ารักน่ารัก แต่บางทีก็อาจจะมีการ บ้านเราก็คือเป็นอ้างอิงเรื่องของ
ความขลัง
เอ่อความขลัง
ตรงนี้เนี่ยนะ บางอย่างมีเหมือนกัน
อืม
ตรงนี้ถึงบอกว่าตอบเรื่องนี้เนี่ยละเอียดอ่อนมาก
ครับ
เวลาตอบต้องตอบตามความจริง
อืม
ว่ากรณีที่มีก็มีไม่มีก็มี
ครับ
พอตอบอย่างนี้ปั๊บคนเราจะเริ่มสับสนว่าเอ๊ะเราจะเอายังไงกันแน่ตกลงจะเชื่อไม่เชื่ออะไรดีเนี่ยส่วนใหญ่ไม่มีเจ็บตัวฟรี
<chuckles> อืม
ถึงแม้ส่วนที่มีก็ตามเนี่ยตอบว่าไม่มีผลดีไม่เป็นผลดี
อือฮึ
มีอยู่รายหนึ่งนะ ไปสักเป็นลายหนุมาน
ครับ
พอของขึ้นปั๊บเนี่ยเต้นเหมือนลิงเหมือนข้างอย่างเนี้ย
อ้อ
เสร็จเรียบร้อยปั๊บเนี่ยบอกว่าตอนช่วงที่กำลังของขึ้นเนี่ยมันก็คล้ายๆกับม้าทรงของพวกที่แห่ประเพณีกินเจที่ภูเก็ตเนี่ย
ครับ
เอาหอกมาแทงปากอะไรต่างๆได้เลยคล้ายๆอย่างนั้นเนี่ยนะ
อืม ค่ะ
ก็ลืมตัวไม่รู้ตัวไม่เจ็บเดินบนฐานไฟอะไรต่างๆได้เนี่ย
อืม
พอของขึ้นปั๊บบอกตอนนั้นเนี่ยมันเหมือนแข็งแรงมากไม่เป็นไรเอาไม้มาฟาดมาตีก็ไม่เป็นไรนะพอมีอยู่คราวพอนั่งเริ่มสั่นเพื่อนในห้องรู้แล้วเรียนอยู่ชั้นมัธยมปลายว่าของมันจะขึ้น
ค่ะ
แล้วเผอิญกำลังขึ้นขึ้นยังไม่ทันเข้าดีเกิดยังไงก็ไม่ทราบของออกก่อน
อุ๊ย
อืม
แล้วรู้ตัวขึ้นมาเห็นเพื่อนรอบๆประมาณสิบคนนะถือไม้คนละท่อนเนี่ยเตรียมฟาด
อุ๊ย
อืม
เจ้าตัวแทบช็อกเลย
ค่ะ
<laughs> จากนั้นมาเลยของเลยเลิกขึ้นเลยว่าโอ้โหพอของขึ้นทีโดนเพื่อนฟาดนี้เลยเพื่อนบอกว่าฟาดมันดีไม่เป็นไรไปฟาดเอาฟาดเอานะ
อืม
โอ๊ย
อ๋อ
เดี๋ยวมันจะแย่เอา
ครับ
ไม่คุ้มถามว่าเราอยากจะหนังเหนียวประเภทที่ว่าถูกคนแทงแล้วไม่เข้า
อืม
หรือว่าจะเหนียวแบบไม่โดนคนแทงแบบไหนดี
อืม
<chuckles> ไม่โดนดีกว่าค่ะ
มันก็อย่างหลังหรือเปล่านะครับ
เออโดนคนแทงไม่เข้าเขาระเบิดปลาตู้มันจะตายเอาก็ได้กระดูกแหลกหมดเนี่ยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่คุ้มหรอกเรื่องพวกนี้ที่เคยเล่าพวกเราฟังพระเดชพระคุณหลวงพ่อตตะชีโวท่านรองเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายท่านรู้ดี
ค่ะ
อืม
เพราะก่อนจะมาพบหลวงพ่อธรรมชโยเนี่ยท่านศึกษามาหมดแล้ว
ค่ะ
หนังเหนียวเอยดาบปลายปืนแทงไม่เข้าลูดโซ่ลุยไฟอะไรต่างๆเนี่ย
อืม
อืม
คาถาดับพิษไฟใส่ประหลอดธนูมือวิชาขุนแผนเรียนมาหมดเลยแล้วทำได้จริงๆเลยนะ
โอ้โฮ
ครับ
แต่ว่าสุดท้ายพอมาพบหลวงพ่อธรรมะมาพบคุณยายอาจารย์ท่านก็รู้ว่าวิชานี้เป็นเป็นวิชามาร
อืม
เป็นไสยเวท
ค่ะ
ไม่ใช่วิชาในพระพุทธศาสนาไม่ใช่ที่พึ่งที่ระลึกจะให้หมดกิเลสไปพระนิพพานพึ่งวิชาพวกนี้ไม่ได้หรอก
อืม
ก็เลยทิ้งแล้วก็มาศึกษาปฏิบัติธรรม
อืม
แทน
ครับ
กว่าจะปรับตัวได้ใช้เวลาพอสมควรอดทนมากนะเพราะว่ามันจะติดของเก่ามาไงต้องเปลี่ยนอดทนอยู่โอ้โหพักใหญ่ทีเดียวแหละ
อืม
ค่ะ
ถึงผ่านได้
ครับ
นี่ขนาดกรณีที่ทำได้จริงๆเนี่ยท่านยังทิ้งเลยมาเอาธรรมะพุทธเจ้าดีกว่าแล้วเราเองจะไปสนใจสิ่งเหล่านี้ที่เจอจริงมั่งไม่จริงมั่งจะศึกษาไปทำไมไม่คุ้มเสียเวลาเปล่ามาพึ่งคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วปฏิบัติตามพระองค์ดีกว่า
อืม ครับ อืม
ยังมีอีกประเด็นหนึ่งค่ะที่ทั่วๆไปนะคะมักจะสนใจกัน แล้วเพราะว่าเราเนี่ยเติบโตมาเวลาไปไหนต่างจังหวัด ก็จะมีผู้ใหญ่คอยเตือนว่าอย่าลืมนะ สวดมนต์ไหว้พระ แล้วก็เขาเรียกเหมือนกับขอให้เจ้าที่เจ้าทางเนี่ยปกปักรักษา
อืม อืม
ในส่วนของเจ้าที่เจ้าทางภูมิเทวาหรือแม้แต่เป็นศาลเจ้าอะไรแบบนี้ที่คนเขามีเครื่องเซ่นกันอย่างนี้ค่ะ ตรงนี้เนี่ยมีจริงไหมคะพระอาจารย์แล้วให้คุณให้ให้เป็นที่พึ่งกับเราได้หรือเปล่าคะพระอาจารย์
เจ้าที่นี่มีตัวจริงมีตัวปลอม
อ๋อ
ถ้าเจ้าที่ตัวจริงเนี่ยควรไหว้
ครับ
ควรบูชา
ค่ะ
ถามว่าเช็คยังไงตัวจริงตัวปลอม
อืม
ง่ายนิดเดียวไปเปิดโฉนดดู
อ๋อ
<chuckles>
<chuckles>
ชื่อในโฉนดปรากฏว่าเป็นคุณพ่อของเรา
อืม
อืม ต้องรีบไหว้เจ้าที่นะ
อันเนี้ยเจ้าที่เลยนะครับ
เออคือให้เชื่อฟังที่ท่านสอน
<chuckles>
อย่าไปดื้อกับท่าน
ค่ะ
เดี๋ยวท่านจะดุจะตีจะลงโทษเอา
ครับ
นั่น นั่นคือบูชาเจ้าที่เปิดโฉนดดูเป็นชื่อคนอื่นเขาเราเช่าบ้านเขาอยู่
อืม อืม
สิ้นเดือนรีบไปเซ่น
อืม
เอาค่าเช่าไปจ่าย
<chuckles>
งั้นเดี๋ยวให้ออกจากบ้าน
ครับ
ค่ะ
เปิดโฉนดดู อ้าวตัวเราเอง เราเป็นเจ้าของบ้าน ต้องทำตัวเองให้ดี
ครับ
ค่ะ
เป็นแบบอย่างให้คนอื่นที่เขามาอยู่ด้วยเนี่ย เขาดูเป็นแบบอย่างได้ถึงจะใช้ได้
ค่ะ
อืม
นี่เรียกว่าไหว้เจ้าที่ตัวจริง
ครับ
แต่ไหว้เจ้าที่ตัวปลอมศาลพระภูมิเสาเดียวอย่างนี้นะ
อืม
อือฮึ
ถามว่าข้างในไปดูจะมีอะไรเอ่ย มีจิ้งจกตุ๊กแก มีอะไรหยักเยื่อหยักใยสกปรกเลอะไปหมด ให้เราไปอยู่บ้านกันเอาไหม
อืม
ไม่เอา
ขยายให้ใหญ่ขึ้นมาไปอยู่เรายังไม่เอาเลย อย่าว่าแต่เล็กๆอย่างนั้นนะสกปรก
ครับ
ค่ะ
ขนาดนั้นไม่อยู่หรอก ถามว่าเทวดาที่ไหนจะมาอยู่
อือฮึ
อืม
ไม่อยู่หรอก บ้านมีเสาเดียวเล็กๆเนี่ย แล้วก็มีสกปรกงั้นเนี่ยนะ
ครับ
ถ้าจะมีอยู่ก็มีผีเร่ร่อนเนี่ย
อืม
แล้วศักดิ์ศรีคนอย่างเราจะไปไหว้ผีเนี่ย
อืม
หรือไปไหว้ปูนบางทีว่าไม่มีปูนเปล่าๆไปไหว้เนี่ย
อืม
เสียเวลา
แต่ แต่แต่
ค่ะ
อย่า
ทุกหลังก็มีเหมือน เหมือน เหมือนกันนะครับพระอาจารย์ครับ
อืม
ก็มีบางหลังก็มีบางหลังก็ไม่มี
อืม
ก็คือว่าบางที่เขาเชื่อเขาก็ตั้งเนี่ยแต่แล้วก็ทำให้เกิดความเชื่อในสิ่งที่ไม่เป็นมงคล
ครับ อืม
ไม่เกิดประโยชน์ ทำให้เหมือนกับว่าอะไรล่ะ ใจแทนที่จะผูกพระรัตนตรัยก็ไปเชื่อเรื่องผีสางนางไม้เรื่องต่างๆไป
อืม
มันก็จะดึงไปทางด้านไสยเวทแทน ซึ่งไม่เป็นประโยชน์ไม่เป็นคุณ
อืม
พอพึ่งอย่างนี้ปั๊บ มันจะทันทีเลยนะ ถ้าเกิดว่าใจผูกพระรัตนตรัย ใจจะเริ่มมาจดอยู่คำสอน แล้วตั้งใจทำดีตามที่พระพุทธเจ้าสอน
ครับ
พุทธเราเองจะเน้นมาที่หลักการคือให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาเสมอ
อืม
เราสังเกตสิเมื่อไหร่เราเองไหว้พระนะ ใจจะนึกอยากทำความดี
ครับ
ค่ะ
แต่เมื่อไหร่ไปเชื่อสิ่งนอกๆเนี่ย จะเป็นการสักยันต์ก็ตามสักปั๊บเนี่ยเริ่มของขึ้นแล้ว
ครับ
จะเป็นหนุ่มๆก็รู้สึกว่าเริ่มอยากจะลองของจะไปตีเขาแล้ว
อืม
ค่ะ
หรือว่าไปไหว้ศาลพระภูมิพวกนี้ปั๊บเนี่ยใจจะนึกถึงผีแล้ว
ครับ
ค่ะ
แล้วมันไม่ได้นึกถึงการทำความดีนะ
ค่ะ
แต่ว่าเป็นการลักษณะว่ามันจะเริ่มไปแบบเทวนิยมไง คือไหว้ทำยังไง ต้องหาอะไรมาเซ่น หัวหมูมาเซ่น บางทีต้องเอาเหล้าขาวมาเซ่น
อืม
คือเน้นว่าทำไงให้ผีพอใจ
ครับ
ค่ะ
เห็นไหม อย่างที่พูดตอนต้นเลยว่า เน้นสร้างความพึงพอใจให้กับผู้ที่มีอำนาจ
อ๋อ ครับ
ราชศักดิ์เขาจะได้มาอำนวยสิ่งเป็นประโยชน์ให้กับเรา มันจะใจมันจะเริ่มเปลี่ยนจากการพึ่งตัวเอง ด้วยการทำความดี กลายเป็นการไปพึ่งอำนาจนอกตัว
อือฮึ
ทั้งทั้งที่จริงๆไม่มีจริงแล้วไม่เป็นซี่พึ่งอะไรเลย
ครับ
ค่ะ
คือเป็นความงมงายทันที
อืม
ดังนั้นเนี่ยไหว้พระรัตนตรัย บูชาพระรัตนตรัยใจจะนึกถึงการทำความดี
อืม
นึกถึงการสร้างบุญสร้างกุศล
อืม
แต่ไปไหว้สิ่งอะไรล่ะ ที่เคารพนับถือภายนอกเมื่อไหร่ปั๊บใจมันจะหลุดจากตรงนี้ออกไป
อืม
แล้วไม่เป็นประโยชน์
ครับ
เพราะฉะนั้นไม่เอา ไปถึงที่ไหนจะเป็นที่ต่างถิ่นก็ตามนะ ก่อนนอนก็สวดมนต์อรหังสัมมานะโมตัสสะก็ได้ ถ้าเกิดว่าทำวัดยาวๆจำไม่ได้ก็เอาแค่บทสั้นๆ
ครับ
เสร็จแล้วนั่งสมาธินิดนึง แผ่เมตตาจิตไปในทิศทั้งสี่
อือฮึ
อย่างนี้ใจสบาย หลับเป็นสุขเลยอย่างนี้เนี่ย ดีไหม
ดีครับ
ดี
อ่าอย่างนั้นก็แล้วกันนะ
ครับ
ค่ะ
เจริญพร
ในส่วนของความเชื่อที่หลากหลายอย่างนี้ค่ะพระอาจารย์ที่ไม่ได้เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาเป็นในแง่ความงมงายไม่ว่าจะเป็นคนทรงหรือเป็นโหราศาสตร์หรือดวงต่างๆนี่ค่ะ
ครับ อืม
ถ้าเกิดเรามีเพื่อนหรือว่า